เหตุผลทำไมมาเฟียไม่กล้าปล้นลิโอเนล เมสซี่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Linkdoball ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะเจ้าพ่อวงการมาเฟียที่อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าพ่อรายใหญ่ของวงการเปิดใจกับสื่อของสเปนอย่างไวออร์ซันโซเลสว่าตัวเองเคยปล้นบ้านคนดังอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดที่โปรตุเกสมาแล้วถึงแม้ว่าการปล้นครั้งนั้นจะไม่ได้อะไรกลับไปก็ตามแถมยังเคยปล้นบ้านของโยฮันคราฟในบาร์เซโลนาและยังเคยฉกนาฬิกาของเดนนิสเบิร์กแคมป์อีกด้วย โดยเจ้าพ่อชื่อดังคนดังกล่าวได้เผยเหตุผลว่าทำไม่ถึงไม่มีใครปล้นบ้านลิโอเนลเมสซี่ เพราะว่าเขาชื่นชมลิโอเนลเมสซี่มากๆทำให้เขาสั่งห้ามแก๊งโจรที่พยายามจะปล้นบ้านครอบครัวเมสซี่ที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองบาร์เซโลนา เขาบอกต่ออีกว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่ผมเคยหยุดโจรหรือมาเฟียกลุ่มอื่นๆไม่ให้ปล้นบ้านเมสซี่แต่เขาเคยหยุดพวกเขาถึง3ครั้ง ด้วยเหตุผลที่เขาเคารพต่อเมสซี่มากๆทำให้เขาไม่มีทางยอมให้ใครมาปล้นบ้านเมสซี่อย่างแน่นอนและนี่คือเหตุผลที่ทำให้ถึงไม่มีใครปล้นบ้านลิโอเนลเมสซี่ ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Linkdoball ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ